สวัสดีครับ
วันนี้รายการฮัทถนัดกินนะครับผมจะไม่ได้พาไปกินนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องฮวงจุ้ยครับสำหรับคนเกิดนะครับปีเสือกับปีหมูนะครับว่า2ปีนี้ เขาจะหาวัตถุมงคลอะไรนะครับมาเสริมสร้างดวงชะตาให้แก่ตัวเขาเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปรับชมวัตถุมงคลก่อนดีกว่านะครับว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ
นี่นะครับวัตถุมงคลวันนี้ที่จะเอามาให้ดูนะครับผมเป็นเสือครับผม รุ่นนี้นะครับผมเป็นเสือหลวงพ่อจำเนียรปลุกเสกนะครับ นี่ครับ รุ่นนะครับพยัคฆ์เก้าพลัง ต่อมานะครับ อันนี้ครับ หมูครับหมูซ่อนหัวนะครับผมเห็นไหมฮะ หมูมันเอาหัวซ่อนอยู่ข้างในนี่นะครับ เป็นของหลวงพ่ออ่อนนะครับวัดอับสรสวรรค์นะครับ อยู่ภาษีเจริญนะครับผม ครับโอเคครับเรามาคุยกันต่อครับ
โอเคครับได้รับชมวัตถุมงคลไปแล้วนะครับผม ที่ท่านเห็นนะครับ จะเป็นวัตถุมงคลอยู่2อย่างที่เมื่อกี้ที่ให้เห็นชัดๆไปนะครับจะมีหมูกับเสือเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่า วัตถุมงคลชิ้นใดเนี่ยเหมาะแก่คนที่เกิดปีอะไรกันนะครับผม งั้นเรามาขอเริ่มแรกดีกว่านะครับสำหรับคนเกิดปีเสือนะครับ วัตถุมงคลเนี่ยที่เหมาะสำหรับคนปีเสือนะครับที่จะเป็นการเสริมสร้างบารมีเสริมสร้างดวงชะตานะครับ นี่ครับหมูครับ ให้จำง่ายๆนะครับปีเสือกับปีหมูเนี่ย จะเป็นปีที่ภาคีกันส่งเสริมซึ่งกันและกันครับ อันนี้ก็เข้าเหมือนคนสมัยก่อนโบราณนะครับเวลาคนจีนของเรื่องคนจีนนะครับเขาจะแต่งงานกันเนี่ย เขาจะต้องดูปีเกิดครับว่าแต่ละคนเนี่ยปีเกิดอะไรเหมาะสมกันไหมชงกันไหม นี่แหละครับถึงได้เอาใช้เหตุว่าทำไมถึงต้องใช้วัตถุมงคลอันนี้เสริมให้แก่คนปีเสือนะครับ เพราะเสือปีเสือกับปีหมูเนี่ย เป็นภาคีซึ่งกันและกันส่งเสริมดวงชะตาซึ่งกันและกันนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับของส่วนบุคคลนะครับ ก็แล้วแต่ท่านที่จะพิจารณากันเอาเองนะครับ เรามาคุยกันดีกว่าครับว่าทำไมเราถึงใช้ หมูองค์ชิ้นนี้นะครับเนี่ย ทำไมถึงใช้เพราะว่าหมูนี่นะครับ ไปตรงกับตำราครับว่า หมูหากินครับ ทำไมถึงบอกเป็นหมูหากินเพราะว่าหมูเนี่ยเวลาเขาหากินเขายังต้องก้มหน้าในการขุดคุ้ยหาอาหารใช่ไหมครับขุดหาพวกมันหาพวก พืชต่างๆครับที่อยู่ในดินดังนั้นก็เป็นหมูเขาจะต้องก้มหน้า ใช่ไหมครับ เวลาหมูต่อสู้เนี่ยหมูก็จะก้มหน้าเหมือนกันครับ ก้มหน้าโดยใช้ เขี้ยวเขาอะครับเพื่อใช้ขวิดศัตรู ไม่ศัตรูเข้ามาใกล้ อันนี้สังเกตง่ายครับเราดูในสารคดีกันใช่ไหมครับหมูทุกเกือบทุกชนิดเลยเนี่ย จะต้องมีการก้มหน้ากันเนี่ย เพื่อจะขวิดหาอาหารหรือขวิดต่อสู้ ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยหมูนี่เลยเข้าตามตำราครับ เป็นหมูหากิน หมูป้องกันภัย ใช่ไหมครับและไปตรงกับคติหนึ่งของทางอินเดียครับ ก็คือ นารายณ์อวตารนะครับปางหมูป่าเขี้ยวแก้วครับ อันนี้จะเล่าเป็นตำนานไว้นะครับ ตำนานเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกต้องมากนะครับเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยก็จะมีการผิดเพี้ยนกันบ้างไม่ตรงกันบ้างนะครับ คือด้วยมันมีอสูรตนหนึ่งนะครับ เขาได้บำเพ็ญตบะจนเขาแข็งแกร่งเนี่ย ด้วยความว่าฮึกเหิม เขาได้จับพื้นโลกของเราเนี่ยครับ เอาไป พลิกไปอยู่ในใต้จักแร้เขาอะนะครับ หรือเอาไปซ่อนเนี่ย จนสร้างความเดือดร้อนเนี่ยครับ ให้แก่เราสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับร้อนไปถึงพระนารายณ์นะครับ พระนารายณ์ท่านเลยอวตารมาเป็น หมูป่าครับมาขวิดต่อสู้กับอสูรตนนั้นจนชนะ และท่านก็ได้ พลิกแผ่นดินกลับขึ้นมาให้เป็นปกติคือทำให้บ้านเมืองสงบสุข นะครับก็เลยไปตรงความเชื่อครับว่าใครที่บูชา หมูนารายณ์นะครับ ก็เหมือนกับว่าพลิกชะตาพลิกดวง ค้ำคูณชะตาเราไม่ให้มีคำว่าตกต่ำครับ นั้นถึงเลยไปตรงนะครับกับวัตถุมงคลนี้ครับ เห็นไหมครับถือว่าหมูเนี่ย มีความหมายดีแล้ว เรารู้องค์ประกอบแล้วนะใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าคนปีเสือเนี่ย ห้อยวัตถุมงคลที่เป็นหมูเนี่ย ใช่ไหมครับก็จะทำให้เราเนี่ยเสริมสร้าง เรื่องดวงชะตาไม่มีวันตก ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้ เพราะหมูเนี่ยเขาพลิกดวงชะตาให้เรา หากินให้เรา เป็นโชคลาภให้เราเป็นสิ่งที่ดีให้เรามาตลอดนะครับ นะดีไหมครับวัตถุมงคลนี้ โอเคครับ เรามาต่อครับเดี๋ยวเรามาต่อคุยของ วัตถุมงคลของปีหมูดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับ ก็เริ่มให้ทายนะครับว่าปีหมูเนี่ยต้องห้อยอะไรดีครับ ลองทายกันดูนะครับ โอเคครับ เฉลยเลยนะครับ คนเกิดปีหมูต้องห้อยเสือครับ ทำไมถึงห้อยเสือ เพราะว่าปีหมูปีเสือเนี่ยภาคีกันนะครับ เป็นปีที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันเป็นปีนักษัตรที่ดีที่สุดนะครับ2ปีนี้ โอเคครับแล้วทำไมผมถึงใช้วัตถุมงคลเสือ นี้นะครับเพราะหนึ่งครับลักษณะถ้าสังเกตดีๆนะครับ เสือเขาจะอ้าปาก คือการกำลังคำรามอยู่ครับ คำราม แล้วต่อมา พิเศษอย่างในวัตถุมงคลนี้ มีเม็ดกริ่งอยู่ข้างในครับ ให้ดูตรงมีตูดนะครับเขามีการฝังกริ่ง แต่เสียดายครับเนี่ยลองเขย่าดู ไม่ได้ยินเสียงครับแต่เรารู้ว่ามีเสียงอยู่ในนี้ปุ๊บ เลยไปตรงกับหลักการครับว่า เสือกำลังคำรามเนี่ยไปที่ไหนเสียงนะครับหมายถึงเสียงไปที่ไหนเนี่ย สัตว์ก็กลัว เกรงกลัวหนีหายหมด ถือว่าเป็นตบะเดชะนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราห้อยวัตถุมงคล นี้นะครับสำหรับคนเกิดปีหมูนะครับ ไปไหนเนี่ย ตัวเรายังไปไม่ถึงเลยใช่ไหมครับแต่ชื่อเสียงเราขจรกระจายออกไป คนก็รู้จักเกรงใจชื่อเสียงโด่งดัง ถึงบอกวัตถุมงคลเนี่ยครับ ดูแล้วเหมาะสมมากที่จะเอามาเสริมในทางฮวงจุ้ย เพราะ ย้ำอีกทีเพราะอะไรครับเสืออ้าปากมีกลิ่งอยู่ข้างในเปรียบเหมือนเสือกำลังคำรามตลอดเวลา ไปไหนเนี่ยก็ทำให้คนรู้สึกเกรงใจ มีบารมีเสริมอำนาจ แต่ถามนะครับวันนี้ที่บอกมาหมดเนี่ยวัตถุมงคลทุกชนิดนะครับผู้สร้างเนี่ย ตั้งใจสร้างมาครับไม่ว่าจะเกิดปีไหนก็ใส่ได้ครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ว่าที่ผมมานำเสนอวันนี้เนี่ย เพราะว่าวัตถุมงคล2ชิ้นนี้เนี่ย เอาให้เหมาะสำหรับคนที่เกิดปีนี้อันนี้เป็นเรื่องการเสริมดวงเสริมฮวงจุ้ยนะครับ ถามว่าของทางฝั่งฮวงจุ้ยในจีนเนี่ยเขามีไหมครับเขาก็มีครับเป็นเครื่องรางพวกนักษัตรเป็นอะไรต่างๆเอาไว้เสริมดวง นะครับตอนนี้เราเลยเอาวัตถุมงคลของทางไทยเรา หาง่ายออกมานี้ เอามาใช้ แล้วต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องเสริมอื่นต่อกันอีกนะครับผม คนเกิดปีเสือเนี่ยนะครับ เป็นคนธาตุไม้ ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะหาอย่างอื่นมาเสริมดวงชะตาเราได้ไหมครับถ้าเกิดเราไม่มีวัตถุมงคลไม่มีอะไรเลยเนี่ยทำยังไงดี ดังนั้นก็เราอาจจะเรื่องเป็นเรื่องสีครับ คนเกิด ปีเสือ ธาตุไม้นะครับ สีที่ส่งเสริมนะครับก็คือสีฟ้า เป็นการสีเองส่งเสริมนะก็คือเหมือนมี คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ก็คือ สีฟ้าครับสีน้ำเงินสีที่เป็นธาตุน้ำนะครับเอาง่ายๆน้ำเนี่ย จะเสริมให้ไม้ ใช่ไหมครับเสริมให้ไม้เจริญงอกงามเรารู้แล้วเราเป็นธาตุไม้เราก็ต้องหาอะไรก็ตามที่เป็นสีฟ้า สีน้ำเงิน เพื่อเอามาเสริมสร้างสีดำก็ใช้ได้นะครับสีดำนี่ก็ถือว่าเป็นสีของธาตุน้ำเหมือนกันนะครับกับพวกสีเทาก็ใช้ได้นะฮะ แล้วต่อมานะครับสีที่เป็นโชคลาภเนี่ยของคนธาตุไม้นะครับ ก็คือ สีธาตุดินครับพวกสีเหลือง สีน้ำตาลสีครีม อันเนี้ยสีพวกเนี้ยถ้าเราจะเอามาเสริม ทำเป็นของเขาเรียกอะไรเสริมโชคลาภแก่ตัวเรานะครับ ก็แนะนำเป็นกระเป๋าตังครับ คนเกิดธาตุไม้เนี่ย ก็ใช้กระเป๋าตังเป็นสีน้ำตาลสีธาตุดินครับ เพื่อมาเสริมให้เป็นโชคลาภเรา เสื้อผ้าอาจใส่เป็นสีของธาตุน้ำ อะไรหรืออะไรก็ตามครับที่เราคิดว่าเนี่ยจะทำเป็นเรื่องโชคลาภของเราเนี่ย ก็ให้เน้นเป็นสีธาตุดินเป็นหลักครับ โอเคครับคือบางครั้งเอาวัตถุมงคลมาพูดอย่างเดียวเดี๋ยวคนหาไม่ได้ครับ แนะนำใช้สีครับอันนี้ก็ง่ายดี ต่อมานะครับ คนเกิดปีหมู ปีหมูเป็นธาตุน้ำใช่ไหมครับ ธาตุที่ส่งเสริมเนี่ย ก็คือ ธาตุโลหะธาตุทองหรือธาตุลมแต่สำนักเรียกไม่เหมือนกันนะครับต้องบอกก่อนธาตุนี้เนี่ยเขาจะเรียกเป็นลมบ้างเป็นทองบ้างเป็นโลหะบ้าง นะครับอันนี้ให้ถือว่าเข้าใจตรงกันนะครับก็คือว่า ธาตุโลหะในที่นี้ก็พวกเงิน แล้วก็พวกทอง นะครับแล้วอาจจะหาแหวนเงินสร้อยเงิน หรือว่าต้มหูอะไรก็ตามนะครับกำไลเป็นเงินมาสวมใส่ เพื่อเสริมให้แก่ตัวเราใช่ไหมครับถ้าหาทองคำใส่ได้ก็ดีครับแต่ผมว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ต้องระวังเลยครับอันนี้ขอให้เป็นเงินดีกว่าอย่าใส่ทองเลยอันตรายนะครับ และต่อมาครับ เรื่องโชคลาภแล้วครับโชคลาภเนี่ย เรา เป็นราศีอะไรครับอันนี้พอรู้ไหมเอ่ย โอเคครับเฉลยครับ สีแดงครับ สีแดงจะเป็นสีโชคลาภ ของธาตุน้ำนะครับสีแดงนี่คือธาตุไฟ ก็วันนี้นะครับก็มานำเสนอนะครับวัตถุมงคลเนี่ยเพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ เพราะตอนนี้มันเรื่องด้วยทั้งเศรษฐกิจทั้ง ไวรัสด้วยต่างๆเนี่ยครับอาจจะทำให้คนขาดที่พึ่งทางใจนะครับ ฮัทก็เลยหาวัตถุมงคลมา เพื่อเสริมสร้างกำลังใจนะครับก็ขอเน้นย้ำนะครับไม่ใช่มาหาห้อยไว้แล้วจะทำให้รวยให้อะไรนะครับอันนี้ของพวกนี้คือเสริมสร้างกำลังใจอย่างเดียวครับ เหมือนกับคำคำหนึ่งที่เขาบอกครับเสียอะไรก็เสียได้นะครับ อย่าเสียกำลังใจครับ ฉะนั้นใจนะครับ เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ ทั้งปวงนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรถ้าเรามีความตั้งใจและกำลังใจไม่เสียเนี่ยอะไรๆก็ดีไปหมดนะครับผม ก็ฮัทเดี๋ยวขอจบรายการเนี่ยเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอหยิบวัตถุมงคลทั้งสองนี้นะครับ มาอาราธนานะครับผม ให้แก่ทุกคนนะครับที่ดูรายการนี้นะครับก็ขอให้พบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญและความโชคดีนะครับแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บนะครับ สาธุ แล้วก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ